สวัสดีครับมาวันตรงเป็นตุงครับศึกพรีเมียร์ลีกคืนนี้นะครับมีให้สองคู่นะครับเราไปกันที่คู่ลุ้นแชมป์อย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลนะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในคืนนี้นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นนะครับห้านัดหลังสุดก็ชนะสามนะครับแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งโดยเฉพาะสองนัดล่าสุดนั้นยังไม่แพ้ใครเลยนะเป็นการเอาชนะฟูลแลมไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็ ไปเสมอกับทีมเก้งนะครับก็นะครับคู่นี้นะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับอาร์เซนอลนั้นห้านัดหลังสุดโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับผมนะครับในลีกของตัวเองนั้นนะครับ ชนะสามแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งแล้วก็นัดล่าสุดนั้นเป็นการเสมอให้กับลิเวอร์พูลนะครับก็โอ้โหเรียกได้ว่าแมตช์นั้นนี่โอ้โหสุดมันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้มันเป็นช่วงที่นะครับต้อง อาร์เซนอลต้องแสดง ต้องแสดงออกมาถึงความ ความ ลูกทีมของอาร์เตต้าเนี่ยต้องแสดงออกมาถึงกับการรับความกดดันนั้นมีมากน้อยแค่ไหนนะครับช่วงท้ายๆฤดูกาลแบบนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับใน เขาเรียกว่าการลุ้นแชมป์นะครับสภาพสภาพจิตใจของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปนั้นผ่านเรื่องพวกนี้มาเยอะนะครับอาร์เซนอลปีนี้มีลุ้นแชมป์เต็มตัวแล้วก็ยังเป็นจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นนะครับก็ต้องรอดูว่าขุนพลของอาร์เตต้านะครับอาร์เซนอลนั้นจะรับแรงกดดันได้มากน้อยเพียงใดคืนนี้เป็นอีกคืนหนึ่งนะครับที่อาร์เซนอลนั้น ต้องออกไปเยือนเล่นท่ามกลางท่ามกลางความกดดันเพราะว่าเมื่อคืนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเอาชนะเลสเตอร์มาก่อนแล้วนะครับตามหลังอยู่แค่สามแต้มนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้อาร์เซนอลยังไงก็ต้องใส่เต็มสูบนะครับผมชี้ไปที่อาร์เซนอลนะครับทีมเยือนจะเอาชนะ เวสต์แฮมนะครับแต่เอาชนะเวสต์แฮมเจ้าบ้านได้ในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์คืนนี้นะครับก็ยังรักษาจ่าฝูงต่อไปที่ฟุตบอลกัลโช่ซีเรียนะครับคู่ระหว่างซัสซัวโลกับยูเวนตุสนะครับโดยคู่นี้นี่นะครับ ซัสซัวโลจะเปิดบ้านของตัวเองนะครับในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือห้าทุ่มตรงในเวลาประเทศไทยนะครับซัสซัวโลห้านัดหลังสุดนั้นชนะสามแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับเวโรนาไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนยูเวนตุสนั้นห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับนัดล่าสุดก็เอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนในศึกยูฟ่ายูโรอายูโรปาลีกนะครับ ยูเวนตุสนั้นนะครับคงต้องไปเน้นบอลยุโรปในถ้วยยูโรปาลีกที่จะเอาแชมป์เพื่อที่ให้ตัวเองนั้นมีสิทธิ์ได้เข้าไปเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับส่วนตารางอันดับในคะแนนตารางอันดับในคะแนนลีกนั้นไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับเพราะว่าโดนตัดแต้มมาตอนนี้ก็อยู่ในนะครับ top ห้า top สิบ ข้างบนแล้วนะครับคง ไม่ได้ไปอันดับคงไม่ทำอันดับใน หนึ่งถึงสี่ เพื่อไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าแล้วคงต้องหวังพึ่งใน ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับเปิดไปเยือนซัสซูโรตอนนี้นะครับทีมอันดับที่ สิบสอง ทีมอันดับที่ สิบสอง ของตารางนะครับ สิบสาม ของตารางมี สามสิบเจ็ด แต้มนะครับก็นะครับตอนนี้นะครับ ซัสซูโรนั้นปลอดภัยจากการตกชั้นแน่นอนนะครับเล่นในบ้านตัวเองนะครับคงต้องเต็มที่นะครับส่วนยูเวนตุสนั้นเน้นที่ยูฟ่ายูโรปาลีกมากกว่านะครับบอลในลีกก็คงต้องนะครับ rotation ให้ตัวสำรองลงบ้างชี้ไปที่เจ้าบ้านซัสซูโรไม่น่าจะแพ้กับยูเวนตุสคืนนี้ครับผมสวัสดีครับ